รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เดินทางบนถนนวุ่นวายดูช่างสับสนหลากหลายสไตล์ผู้คนเมืองลำปางนา จะปั่นป่วนสักแค่ไหนแต่ในเมืองที่สดใสก็พลิกอะไรอะไรให้ดูเข้าตาเสน่ห์เมืองเคลา ที่ไม่ลดที่ไม่จางก็เหมือนบางสิ่งตรงนี้ คือความรักที่มี จะเป็นเดือนจะเป็นปีที่เราได้รู้จัก ก็ยังอยากจะรักนานๆเราเองก็เปรียบเป็นเส้นทางที่แตกต่างที่มา แต่ถนนก็พาให้เจอกันเดินทางมาอยู่ในเรื่องราวที่เราได้ผูกพัน ให้มีประเด็นกันทุกวันให้มาเจอกันที่ห้าแยกลำปาง
ไม่รู้พ่ออยู่บ้านหรือเปล่า น่าจะอยู่มั้ง
อยู่ไหม
น่าจะอยู่แหละมั้งพี่
พี่ต้นนี้ก็ดีนะคะ มีเพื่อนเป็นทั้ง
ขาว่าไงฮะ
เอ่ออะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ฮะ
หลายอย่างหลายอย่าง
เพื่อนเป็นอะไรนะ
เป็น
ดีไซน์
ดีไซนี่
ดีไซเนอร์
<laughs> เป็นดีไซเนอร์เป็นสไตลิสต์ไง
อีอุตส่าห์เล่นเนาะ
ก็จริงๆพี่ก็ไม่ได้จะปิดบังอะไรหรอกแต่ว่าก็งานที่ทำอยู่มัน ก็แสดงออกเยอะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เข้าใจค่ะเจ
โอ้โหเช่เลย
ล้อเล่นค่ะพี่ต้น
แหม
แต่พี่ออกเยอะซะขนาดเนี้ยเลือดลมหนูมันก็เลยตามไม่ทันเป็นลมเลยค่ะเมื่อกี้
โอ้โห ก็เอานะเอาเป็นว่าเอานะก็ ปกติแล้วกันพวกเรานะก็ทำตัวปกติก็พี่พยายามจะไม่ไปซีเรียสอะไรกับพวกเราเยอะเนาะก็สบายๆครับทุกคนสบายๆครับ
ค่ะ
สบายมาก
สบายๆครับ
สบายๆนะครับเนาะ
ครับสบาย
สบายๆเป็นนะครับผมฮับได้กูอย่างเป็นนะครับ เฮากับสวัสดีครับสบายๆกันไป
สบายสบาย
อาทิโอ้ย
นิ้ว
มือออกเลย
มือไม้ออกอะเนี่ย
แหม
เป็นแหมคนก่อนนี่
บะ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 ได้เป็น
อะชัวร์
ครับบ่ได้เป็นผมเล่นไปได้รอดเลยกะ
นึกนึกว่าได้เพื่อนใหม่
โถ่เอ้ยไปเราไปเข้าไปในบ้านดีกว่าพี่ต้น
เป็นไงบ้างอ่ะ
ไป
มีเพื่อนเป็นฝรั่ง
โอ้
โอ
พ่อ้
มาลูกมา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 เลยมาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าโอ้ไปจะได้มาจะได้มาก่อนมูหลายลูกนะเนี่ย
เขาก็มาส่งหนูกลับบ้านนี่แหละพ่อขยันเยอะนะพ่อเนี่ย้
โอ บักขยันใจลูกมันเป็นอาชีพเขา เออแต่นึกได้ว่าเดียวนี่หมาก็ดีแล้วลูก พ่ออยากให้ฮือมาช่วยงานพ่อซะหน่อยดีนะบ่
ทำไมอะคะ
เพราะว่าให้มันผูกนี่นะมันจะถึงละงานสมาคมรถม้าเฮาป่อพอถ่าแล้วมันถ้าจะเซ็ตบาทตันนะลูกคนมันบ่ไข่แรงงานมันบ่ไข่พอเนาะมาช่วยกันซะหน่อยบ่ช่วยปอนั่นเนาะลูกเนาะ
อืม อ๋อ โอ้บ่มีปัญหาเลยป้อ เพราะว่าทีมงานหนูเนี่ย พอมาก นะพอใจชื่ออะไรบอกเลย
โอ้ ดีลูกดีโธ่
โอเคนะทุกคน
อีจะได้เอออีกาเนาะอีอีอี
นะ
โอเค
นะ
ค่ะ
ผมโอเคนะครับแล้วคุณหมอนจะใจผมไปยังไงเนี่ยผมจะแย่หมด ไม่ว่าจะขึ้นไปบุกน้ำลุยไฟเสาะจะไข่ไซก้างป่า ผมนี่แย่คือหมดเลยครับผม
หมอเนี่ยมันมันแหลวปันใจอะไร <laughs> เออ
แต่ครับพ่อ
ดีลูกดีดีดีเด้อ
งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยเชิญแขกอีกแรงหนึ่งแล้วกันครับ
หมอก็มาช่วยจ้ะ เขาดีลูกดีขอบคุณหลายขอบคุณหลายลูกอืม
งั้นเดี๋ยวนุ่นไปบอกคุณน้ำบวยให้มาช่วยอีกคนน่าจะได้นะคะ
เฮ้ยดีเลยคุณน้ำบวย
นั่นได้มาเพิ่มเป็นผลละ
จะได้มาช่วยเรื่องน้ำ
ค่ะ
เออเฮ้ยไอ้ปิง
อัน
โอ้
ไอ้ปิงอีกคนไงพ่อ
ได้ไหมได้ไหมผลแล้ว
เฮ้ยถ้างั้นโทรหาเลย
เฮ้ย ลูกพี่นี่
โทรหาปิงก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้ปิงปิงปิง เออฮัลโหลแก อยู่ไหนเนี่ย เอ้ยก็พอดีว่าพรุ่งนี้ ฉันต้องช่วยเตรียมงานที่สมาคมอะแก ช่วยพ่ออะ แกว่างไหมอะมาช่วยฉันหน่อยดีนะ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  เฮ้ยดีเลยแก ดีแล้วคุณน้ำบวยอะ เฮ้ยก็ฉันน่ะอยากให้คุณน้ำบวยมาช่วยจัดเครื่องดื่มเลี้ยงแขกในงานอะเพราะว่าคนที่สมาคมอะเขาคิดถึงกาแฟสูตรคุณยายกันอะ เฮ้ยเฮ้ย thank you แกขอบคุณมากยังไงแกรีบโทรบอกฉันแล้วกันนะ เฮ้ยเออ bye bye นี่เป็นเพื่อนที่น่ารักจริงๆ
ที่เราได้ผูกพัน ให้มีประเด็นกันทุกวันให้มาเจอกันที่ห้าแยกลำปาง
ดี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 เดี๋ยวของตก
เอาละถึงแล้ว อ่ะ
อ่า
โอ้ย
เบรกแรงใช่ไหม
โอ้ย
อึ๊บ
ถึงแล้วอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโทษโทษ
โอ้ย แหมจะโจรอยู่
โทษโทษไม่เห็นไม่เห็น
มามาผมช่วยผมช่วยคนของไว้นี่กัน
นี่ คุณคุณไหวแน่นะ
มือมัน
ฉันช่วย
มันโอเคแล้วโอเคแล้วมันหลุดเฉยๆไม่เป็นไร
ฉันว่าฉันช่วยดีกว่าเดี๋ยวมือคุณเป็นอะไรอีกอะ
นั่นแน่พ่อสุภาพบุร
ขอบคุณครับ
อันรู้อันรู้อันรู
ุษ ห้ืม
ครับ เป็นคนดีไม่ได้เลยนะฮะแล้วไหนเนี่ยมีอะไรจะให้ช่วยมั่ง
โหยแกช่วยคุณน้ำบวยไปแหละดีแล้วทำอะไรที่ชอบชอบไปเถอะ
โอ้ยตะเองเขาเขินกันทั้งคู่เลยอะอัตะเอง
อือหืออือหือเตงเติงอะไรเล่า
เข้ากันดีนะฮะ สองคนนี้ ขอให้
อะไรอะไร
งานออกมาดี ให้ได้งานดีๆ
อ๋อเตงก็ไม่ได้กัน
ยังยังยังไม่เลิกเตงอีก
มันมา
เดี๋ยวจะโดนตืบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาสวกแตะสวกว่าสวกยัง
ยังอะไร
ยังยังยังไงก็น่าฮักครับ
เออจบดีจบสวย
ผมช่วย วุ้นก็เขินเฮาก็เขินห้องกะ
เขินเลยล่ะ เฮ้ยเราไปช่วยพ่อข้างหลังดีกว่าไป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 คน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 
ไหนๆเก็บกำ
อืม แกก็จะของเนี่ยนะไปเถอะเอ้าเจ๊ อุ้ยพี่ต้นมาแล้วเหรอ
เอ้ย สวัสดีสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เออพี่ต้นพ่อรออยู่ข้างหลังอะงานแมนแมนรอพี่อยู่พี่ไปช่วยเถอะ
เออเออใช่ใช่งานแมนแมนนะเออ
เนาะ ใช่ต้องเหมาะกับปะเราก็ไปด้วยปะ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 
ไป
งานแมนแมนรออยู่ปะปะปะแกก็จัดของนี้นะคุณน้ำบวยตรงนี้นะคะค่ะปะปะปะโอ้โหงานแมนแมน
ครับ อ่ะ
แมนแมนอย่างเรานี่
แมนเลย
เดินทางมาอยู่ในเรื่องราวที่เราได้ผูกพัน ให้มีประเด็นกันทุกวันให้มาเจอกันที่ห้าแยกลำปาง
การแกต้องช่วยฉันเตือนนะมีป้ายเทศกาลมีไวนิลฉันต้องเตรียม backdrop backdrop แล้วชุดเครื่องเสียง
มอน แก
ชุดฮะ ชุดเครื่องเสียงอยู่ไหนอะฮะ
แก มีเรื่องจะคุยด้วย
อะไรล่ะ
เมื่อวานอาจารย์ที่มหาลัยเขาโทรมา
อะไร
เป็นเรื่องเรียนต่อ
อืม
มันมีคอร์สพิเศษเรียนหกเดือนปูพื้นฐาน
อืม
แล้วก็ถ้าจบแล้วเนี่ยสามารถเรียนต่อปริญญาโทได้เลย
เออก็ดีนี่แล้วแกไปเมื่อไหร่อ่ะ
ก็ดี จริงๆเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพร้อมเนี่ยให้ไปรายงานตัวที่กรุงเทพได้เลย ภายในสามวันเนี้ย
ฮะ สามวัน เออ แล้วแกตอบไปว่าไงอะ
ก็ตอบตกลงไปแล้วอะ
แกจะไปจริงดิ แล้วแกบอกคุณน้ำบวยยัง
ยังไม่ได้บอกใครเลย บอกแกคนแรกเนี่ย
ก็แล้วแต่แกแล้วกันยังไงเรื่องเรียนต่อมันก็เป็นความฝันของแกตั้งแต่แรกแล้วนี่
อืม ใช่
สายตาอาวรณ์ ฉันน่าเกลียดสายตาแบบนี้ของแกจริงๆเลย จะทำอะไรก็รีบทำแล้วกัน งั้นฉันไปเช็คของก่อนเลยกันนะ
เสน่ห์เมืองเคลา ที่ไม่ลดที่ไม่จางก็ไ
ไปทุกคนเราไปกันเถอะ ของครบแล้วมีส่งไปนู่นแล้วมีนี่มีนี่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 
น้ำเวย ผมถือ
เอาล่ะทุกคน stop ขนมไวนิวตะกร้า ครบแล้วเนาะ ส่วนหนึ่งเราส่งไปนู่นแล้วที่งาน ส่วนที่เหลือเราคงต้องขนไปเองอะทุกคนไหวนะ คุณน้ำเบอร์โอเคนะคะ ไหวแล้วแหละแกอะถือไปเลยเย้อะๆโถ
โอ ไปจะได้พ้องลูกเสียเสร็จไปแล้วกันดิ
อุ้ยเรียบร้อยค่ะพ่อ
โอ้โห
ดูนี่
มันเรียบร้อยได้ย้อนหมูลูกแต่แต่เนี่ยถ้าบ่มีหมูลูกถ้าบ่แล้วขอบขอบคุณหลายขอบคุณหลายลูกเอ้ยมาช่วยกันถ้าจับเดือนนี่ก็จะไปปุ่นล่ะไปดีงานมึงกะ
กระลูก ใช่ค่ะพ่อ
เออเอาก่อนจะไปจะได้ขอถ่ายรูปกันสักหน่อยบ่
อ๋อ
เนาะขอสักหน่อยเนาะสักหน่อยเนาะ
ได้เลยพ่อ
เออเดี๋ยวเตรียมมาพอดีเอามา
โอเคนะพวกเราถ่ายรูปกันเอาของว่างก่อนเรื่องถ่ายรูปนี่ง่ายมากพ่อ
เอาสักกำสักกำเนาะ มาเอาสักกำสักกำเออ จะได้อวดเจ้าบ้านเจ้าจองไปลูกโอ
อวดว่าลูกสาวส้วยใช่ไหมพ่อ
เออเขามันดึงงามเดี๋ยวเปิดหมดอะเออ
<laughs> อ่ะทุกคนจัดจัดเอ้ยมานี่ดิแกเร็วๆ
มามามา
เสียเวลานี่ตรงนี้ อ่ะโอเคพ่อเอายัง
เอาแล้วนะ
เอาแล้ว
ตั้งท่าหน่อย ยิ้มหน่อยกะยิ้มหน่อยกะ
เฮ
เดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวคนเดี๋ยวเรามันชัดเจ้า
้
เออเรียบร้อยเดี๋ยวกำหน่อยกำ
พ่อพ่อครับผมขอขอกล้องผมอีกกล้องได้ไหมฮะ
โอ้ยคุณ
โอ้ได้ลูกได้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 
นี่ครับ
อันนี้จะได้นี่โอ
ปิง จะแซะอะไรลูก
้ของสมัยใหม่มาใครถนัดตัวได้นะ
โอ้ยโอ้ยกล้องมาเล็กต้องขยับใกล้นิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแกจะขยับมาใกล้ฉันทำไมหรอ
เอ อเอาเอา เอาสักกำนะ
อ่ะทุกคนทุกคนใกล้กันนิดนึง
เอาเอาเด้ อตั้งท่าเด้อ
เฮ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
้ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยไม่งั้นพ่อเหนื่อยแย่เลยอะ
สบายมากค่ะ ยังไงนุ่นก็ต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าพี่แก้วรออยู่เอ้ย
อืมแล้วคนมีความรักอะเนาะ โอ้
อ๋ออ่าใช่พี่ก็ต้องขอตัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่ต้องไปเชิญแขกให้งานพรุ่งนี้อีก
อ๋อ
ครับยังไงขอตัวด้วยบวยพี่ขอโทษด้วยนะวันนี้ไม่ได้ไปส่ง
ไม่เป็นไรเลยพี่ต้นไปทำงานดีกว่า
อืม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 
อ่านู่นไปกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่ไปส่ง
โอ้กิ๊บเก๋ very good ขนาดเจ้านั่งรถฟรี
อื
<laughs> ไปดีกว่าอ่ะยังไงเดี๋ยวหม่อนพี่ฝากลูก
ม โอเคโอเคพี่ต้น
ได้ ไปไปเร็วไป
ขอบคุณนะพี่ต้นขอบคุณนะนุ่นบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกัน
เอ้า แล้วเราจะไปงานไง
คุณปิงคะ เราอยู่ที่สมาคมรถม้าเราก็ต้องไปรถม้าสิคะปะโท
อ๋อ
นู่นไงเตรียมไว้แล้ว เรียบร้อย
โอ้โหมาเลย
ไปไปเถอะ
ครับ
ขึ้นรถม้าไปกันดีกว่า นี่สองพันนะสวยไหม นี่ตัวนี้ชื่อ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยไป
คุณม่อนไปไหนผมก็จะขอติดตามไปตัวเองนะครับไปช่วยไปช่วยไปช่วย
เอ้ยช่วยอยู่เฉยๆอ่ะ
โอ้ ยยังก็เดือดยังก็เดือดซาดิสกันเนี่ย
ถือของไปเลยถือดีเดี๋ยวก็ล่วงหรอก
อ๋อครับถือดีแล้วกัน
โอเคเรียบร้อยนะ
อ่ะ เรียบร้อยฝั่งนี้
ขึ้นเลยค่ะคุณน้ำบวยปิง
แต่ในเมืองที่สดใสก็พลิกอะไรอะไร
เอองั้นน้ำบวยว่าเดี๋ยวให้พี่เขาไปส่งที่ห้าแยกหอนาฬิกาดีกว่านะคะ จะได้ไปเอารถด้วย
อ๋อก็ดีครับคุณน้ำบวยเชิญขึ้นเลยครับ
คือความรักที่มี จะเป็นเดือนจะเป็นปีที่
พี่ครับเดี๋ยวไปส่งที่ห้าแยกหอนาฬิกาได้ไหมครับ ครับ
เราเองก็เปรียบเป็นเส้นทางที่แตกต่างที่มา แต่ถนนก็พาให้เจอกันเดินทางมาอยู่ในเรื่องราวที่เราได้ผูกพัน ให้มีประเด็นกันทุกวันให้มาเจอกันที่ห้าแยกลำปาง บางทีก็พลาดพลั้งต้องเรียนใหม่ในบางครั้งสุดท้ายก็ยังเป็นทางให้เราเรียนรู้
คุณ คุณมีอะไรอยากจะบอกฉันหรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากเล่า ก็ไม่เป็นไรนะ
จริงๆก็มีครับ เป็น เรื่องเรียนต่อ คุณจำได้ใช่ไหมครับว่าผมจะต้องไป เรียนต่อ ตอนนี้ทางมหาลัยเขาติดต่อผมกลับมา แล้วครับ
งั้นก็ดีสิคะ อีกอย่างมือคุณก็หายแล้ว ฉันว่าคุณพร้อมแล้วล่ะ แล้วคุณตอบไปว่าไงอะ
ผมตอบตกลงไปแล้วครับ
แล้วคุณไปเมื่อไหร่
อีกสามวันครับ
สามวัน
ครับ
เร็วจังเลยนะคะ
ใช่ครับ
แต่
แล้ว
ฉันว่า มันก็ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ อีกอย่างก็เป็นความฝันของคุณด้วยอ่ะ ฉันว่าดีมันดีมากเลยอ่ะ
แล้วคุณจะทำยังไงกับร้านต่อล่ะครับ
คือถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอาทิตย์หน้าฉันว่าฉันก็จะเปิดร้านแล้วล่ะค่ะ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะ เรื่องแกลเลอรี่ของคุณน่ะยังไงมันก็ยังเป็นของคุณอยู่ ไว้ คุณกลับมา คุณก็มาเยี่ยมบ้างนะคะ
โห กว่าผมจะแวะกลับมา อีกตั้งสองปีเลยนะครับ
คุณเคยบอกไม่ใช่เหรอว่าเวลามันผ่านไปแป๊บเดียวอะ ฉันว่าสองปีเดี๋ยวมันก็ผ่านไปละ
คุณเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า เมืองนี้ เป็นเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลา
ค่ะ ยายฉันเคยเล่าให้ฟัง
ผมคิดว่ามันเป็นการเปรียบเปรยมากกว่าสำหรับตัวผมเองผมคิดว่าทุกอย่างหมุนไปตามกาลเวลาเสมอ แต่สิ่งดีๆและความรู้สึกดีๆ ต่างหากที่จะคงอยู่ตลอดไป
ฟังดูเข้าใจยากจังเลยนะคะ
ผมก็แค่คิดว่า เรื่องราวระหว่าง ไม่สิสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ คงเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหมุนไปตามกาลเวลาสำหรับผมนะครับ
คุณจะบอกว่า ตอนที่เราเจอกันเป็นสิ่งดีๆว่างั้น
ผมขอโทษด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องวุ่นวายทั้งหมด
ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษคุณนะคะที่ทำให้คุณต้องวุ่นวาย
เอาเป็นว่าเราไม่โทษกันแล้วกันแล้วกันนะครับ
คุณน่ะ เป็นคนดีมากกว่าที่ตัวคุณคิดอีกนะ
อีกสองปีถ้าเกิดว่า คุณยังไม่หมุนตามกาลเวลา หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกนะครับ
อีกสองปี ฉันก็จะรอคุณกลับมานะคะมาทำให้ร้านกาแฟของเราอ่ะพิเศษมากกว่าเดิม ฉันหมายถึงให้มันมีมุมเอาไว้เล่นดนตรีแบบที่คุณถนัด ฉันว่ามันก็ work ดีนะ
ถ้าคุณยังต้องการอย่างนั้นจริงๆผมก็ตกลงครับ
เราเองก็เปรียบดังเส้นทางที่แตกต่างที่มา แต่ถนนก็พาให้เจอกันเดินทางมาอยู่ในเรื่องราวที่เราได้ผูกพัน ให้มีประเด็นกันทุกวันให้มาเจอกันที่ห้าแยกลำปาง บางทีก็พลาดพลั้งต้องเหนื่อยหน่อยในบางครั้งสุดท้ายก็ยังเป็นทางให้เราเรียนรู้ จากนี้จะไกลแค่ไหนบอกเธอให้ฟังเอาไว้จะขอเดินเคียงกันไปขอได้เฝ้าดูเสน่ห์เมืองเคลา ที่ไม่ลดที่ไม่จางก็เหมือนบางสิ่งตรงนี้ คือความรักที่มี จะเป็นเดือนจะเป็นปีที่เราได้รู้จัก ก็ยังอยากจะรักนาน เราเองก็เปรียบดังเส้นทางที่แตกต่างที่มา แต่ถนนก็พาให้เจอกันเดินทางมาอยู่ในเรื่องราวที่เราได้ผูกพัน ให้มีประเด็นกันทุกวันให้มาเจอกันที่ห้าแยกลำปาง เราเองก็เปรียบดังเส้นทางที่แตกต่างที่มา แต่ถนนก็พาให้เจอกันเดินทางมาอยู่ในเรื่องราวที่เราได้ผูกพัน ให้มีประเด็นกันทุกวันให้มาเจอกันที่ห้าแยกลำปาง ที่แตกต่างที่มา แต่ถนนก็พาให้เจอกันเดินทางมาอยู่ในเรื่องราวที่เราได้ผูกพัน ให้มีประเด็นกันทุกวันให้มาเจอกันที่ห้าแยกลำปาง